พี่ตากำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
อ๋อ พี่กำลังทำรายงานเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดอยู่น่ะ พี่ก็เลยมาหาความรู้เพิ่มเติมนิดหน่อย
ขอยังดูด้วยได้ไหมคะ
มาสิ
ก็มาเด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านของเฮาทางผู้ใหญ่บ้านเขาสิมีเรื่องมาประชาสัมพันธ์ ทางการเขาบอกมาว่ายาเสพติดในหมู่บ้านเฮานี่มันกำลังระบาดหลาย อยากให้พ่อแม่พี่น้อง ซอยกันเบิ่งลูกหลานของท่านอย่ามันไปยุ่งเกี่ยว ยาเสพติดมันบ่ดีซุมไทบ้านนั่นน่ะกัญชาก็อย่าไปหาปลูก มึงอย่าให้ผู้ใหญ่บ้านฮู้เด้อบ้านไผปลูกกัญชากูสิพาคนไปลกให้เบิดเลยเอากับซ้ำนี่ล่ะก็ฝากไว้ให้เป็นหูเป็นตาซอยกันนะเด้อ เอามื้อนี้ก็มาฟังเพลงจากผู้ใหญ่บ้านของเฮานะฮะผู้ใหญ่แดงหมู่10ขอมาแต่เมื่อวานผู้ใหญ่บ้านได้เปิดให้เดี๋ยวจะเปิดให้นะครับมื้อนี้
แคน
บักนี่ชื่อสมหมายครับ เป็นหมู่กับผมมาตั้งแต่น้อยแล้ว
แคนเอ้ย คือบ่ตื่นแคน แคนเอ้ย แคน แคนเอ้ย แคนตื่น ตื่น ปอบนี่ไหม ตื่นไหม
อิหยัง และนี่ก็คือโตผมเองครับ ชื่อบักแคน
มึงก็นัดกูไปใส่หนู จำไม่ได้ดิ
อย่าว่าเถอะ
เอาอีแท้มึงก็นัดกูเมื่อวานเนี่ย
ยามใดกูนัดยามใด
เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวาน เอาจริงอีแท้
เออรอกูคราวหนึ่ง
เออเออเดี๋ยวกูรอ
ไป ว้าวคือได้มีดเหน็บแอวทำไมไง
มีดพ่อสูแต่ผ้าเหน็บหู คักแท้น้อลูกหลานไผนี่
เจ้า เอ๊ะ ว่ากูจะหาหนูได้ป่ะมันเนี่ย เฮ้ยบ่เสือดอก ผู้สาว
มีผู้บ่าวไปขา
เอ้ยงามเดี๋ยววะ ป่านนังป่าเนาะ เฮ้ยกูไปหาหนูของพูดนะ
ลิ้นบ้อมลิ้นบ้อมโอ้โห โอ้โหกินกันได้ยังไงวะ
เฮ้ยมึงกันละลิ้นบ้อม กูหาหนูประมาณแล้วว่ามันเนี่ยเป็นยังวะสมหมายฮะแรง
กูจะบอกหูแล้วกูไม่ได้ไปน้ำสูเนาะ
มันเป็น
นี่มันต้องเจอของดี
มีสูตรอะมีสูตร
นี่ต้องลองอันนี้หาหนูหมันน่ะ
ยังวะ
ยังหาหนูหมันยังวะ
อีหลีเด้อ
แนวเรียนไว้ด้วยเนี่ย
เอามึง อยู่สาธิตอีกแล้ว
โอ้ยเสียนคักบอกนี่ ดำเกิน
ลองเบิ่ง
เอาไหมลองมึง เอาไปเช็ค
เอาเลยเอามึงมาเขียนกูให้
ฮะ
เอาจุด
ให้กูเลย
นี่เขียนบ่หมอดอกก้านั่นน่ะนี่ ต้องอันนี้
ยัง
อ๋อ ของดีด้วยนี่
ขี่ดอง
มันยาบ้าตัวเนี่ย บ้าไม่ให้กูสูบมาเดี๋ยวบางนี้นะ บ่
จังวะ ลองเบิ่ง
เก็บไปใส่รถซะนะ เก็บไว้เก็บไว้เออ
เดี๋ยวของ
จักโบก เออเอาละโบกง่ายแล้วก็จักเพลง ขอจักเพลงหนึ่ง
มา
เออเอาม้วนๆนะขอม้วน
ๆเอาด้า
เออ เฮ้ย ว้าว เล่นม้วนนะวะ เฮ้ยเดี๋ยวกูมาด้วย
ยังไม่ทันจบเพลง
มาบ่ ใส่แล้ว
ลงมาแค่เกียรตินะ
ฮัลโหลครับวางไดปานี่
ฮัลโหลแคน ปานีว่าเราเลิกกันเถอะ
ปานี่คือหวังเสียมาอ่ะ
ขอบคุณความรักดีๆที่แคนมีให้ปานีมาตลอดนะ แต่แคนรู้ใช่ไหมว่าความรักอย่างเดียวไม่พอหรอก ปานีต้องการคนที่เขามีอนาคตด้วย โชคดีนะแคน
จังได้หูว่าอ้ายมื้อนี้มันแพ้โตปัญหาที่น้องอยากลืม วิธีบอกเลิกที่แนบเนียนก็คืออยู่ซื่อๆบ่ต้องเว้าอีหยัง แค่เฮ็ดทุกอย่างให้ตรงกันข้ามกับตอนที่ฮักกันใหม่ๆวิธีบอกว่าเศร้าฮักกันก็คือน้องอยากเฮ็ดหยัง ก็ได้ ใส่ใจทุกคนบนโลกออนไลน์แต่คนที่อยู่ไกลๆ แทบลบออกจากชีวิต
ยามฟ้าแดงค่ำลงมา มีความเขียดจะนา
เฮ้ย
ฮะ
น้ำเครื่อง
วางไงเพื่อน
ยาเมื่อกี้มึงอยู่ไส
นี่เด้
เอามาให้กูดู
อ๋อ
เฮ้ย บอยาของมันบ่ดี
หยัง
มันบ่ดี
อย่าห้ามกู
บ่ได้บ่ได้เฮ้ยบ่เอา
บ่กูยาว
เอาเฮ้ยมันบ่ได้มันหนึ่งบ่ได้มันบ่ดี
บักไม้มึงมีเรื่องของกูดิ
เออกูอยากมีมึงกับมึงกับบักแคน
เต็มหน่อยมึงบ่เคยขัดใจกูเลยเด้
โอ้มึงไงมากก็ต้องขัดใจกันเนี่ยละ
บ่มีแผลขัดใจกูเลย
เฮ้ย
เอามาพี่
เฮ้ย มันบ้า
ไม้
ฮะ
เม็ดเดียวเพื่อนเม็ดเดียวขอ
เม็ดเดียวมึงก็ติด
จากใจมูขอเลย ปานี่มันถิ่มกูแล้ว
ฮะบอกว่าอีบานี้นะ โอ้ย เฮ็ดยังไงมันถิ่ม
เอาเราให้กูดู
เสียดาย
แล้ว
นึกว่าปอกหางเลย
แรงบอก
เกี่ยวแต่
ไม้
เออ
แรง
อ่ะ
น้ำเกลือ
เออ
มึงซอยหยังกูได้ว่าเพื่อน
ร้อยนะเพื่อน
ได้เบิดละสำหรับมั่ว
เงี้ย
มึงเอาอะไรดิ
เออ
ลำเทิง
ฮะ
ลำเทิง
หยัง
เป็นหยัง
อายุ มีหยังอะ
คุยแน่ได้ปะ
เข้ามานี่ดิ ยังไงรับๆล่อๆฮะ
เพื่อน
ว่า
ขอยาให้กูได้บ่กูบ่ไหวแล้ว
มันต้องเอาเงินมาแลกที
กูหาจนปัญญาแล้วเพื่อนกูบ่มีตังค์อีหลี
สั่นท้องสิ
จั่งใด
มึงต้องเฮ็ดงานให้กูก่อน
เฮ็ดจั่งใด
ข้างเทิงเนี่ยของมึง แต่ข้างล่างเนี่ยมื้ออื่นมึงเอาไปส่งให้กูอยู่หลังโรงเรียน
โอเคเพื่อน
ไป
ขอบใจหลายเพื่อน
เออ หลังโรงเรียนนะมื้ออื่นนะ
โอเคเพื่อน
เออดีมาก
ออกไป
ยากูอยู่ไส
อ้าว มาแล้วบ่ อยู่นี่อยู่นี่ อ๋อ เงินเด้
กูถูกจับแล้วแคน
จับนี่หยัง ปล่อยกู ปล่อยกู
แคนหนีไปแล้วแคนหนีไปแล้ว
ไป
แคนหยุดแคน เจอเป้าหมายแล้ว เอารถมาขับเลย ไป เดี๋ยวกูก็เมื่อยแล้วเนี่ย
ป้าครับ ผมมาสมัครงานได้บ่ครับ
ป้าบ่เอาดอกซุมขี้ยา ไปไสก็ไป
ได้ครับ
ขึ้นชื่อว่ายาเสพติดแล้ว ผมบ่อยากให้ซุคนหลงผิดคือจั่งผม ถึงว่าผมสิได้รับโทษจั่งใดก็ตาม แต่สิ่งที่ผมได้เจอในชีวิต มันน่าย้านกว่าการติดคุกหลายจนบ่อาจสิรับได้ อนาคตก็บ่เหลือ สังคมบ่ให้การยอมรับ จั่งใดผมก็ฝากตัวผมไว้เป็นสิ่งเตือนใจให้กับซุผู้ซุคนนำเด้อครับ จากแคน
เนี่ยตันหยงโทษของยาเสพติดมาเยอะเนี่ย พี่ได้ความรู้จากเรื่องนี้เยอะเลย หยงก็ควรรู้ติดตัวไว้บ้างก็ดีนะ
อ๋อค่ะ ต่อไปนี้หนูจะระวังเรื่องยาเสพติดให้มากๆนะคะ
โอเคดีมาก นี่มันก็ดึกแล้ว เราไปนอนเถอะไป
ดีเลยค่ะ หนูก็ง่วงอยู่พอดีเลย